สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ ภูเขาสีทองที่กาญ วันนี้คุยนอกเรื่องนอกโลกกันสักวันนะ สืบเนื่องจากภาพฮือฮากันเมื่อ สามถึงสี่ วันก่อน เรื่องก็เป็นตามข้อความนี้ ภูเขาสีทองจังหวัดกาญจนบุรี ปรากฏการณ์ประหลาดที่ยอดเขาแหลมอำเภอทองผาภูมิ ถ่ายวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดภูเขากลายเป็นสีทองนานถึง ห้า นาทีก่อนจะกลับสู่สภาพเดิม ผมดูในโซเชียลออนไลน์ก็พลันนึกถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยานวัดท่าซุงอุทัยธานี เคยดูคลิปที่ท่านเล่าให้ญาติโยมฟังเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เรื่อง ทรัพย์ใต้ดินเมืองกาญจนบุรี พอมาประจวบกับภาพภูเขาสีทอง ก็อยากนำคำหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่ท่านเล่าไว้เมื่อ สามสิบหก ปีที่แล้วมาให้อ่านกัน ค่อนข้างยาวเพื่อเหมาะสมกับพื้นที่ กราบขออนุญาตเลยไปถึงตอนหลวงพ่ออาพาธ และเรื่องราวก็ปรากฏตามที่หลวงพ่อเล่าให้ญาติโยมฟังดังต่อไปนี้ ทรัพย์ใต้ดินเมืองกาญจนบุรี ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น นั่นคือมีรูปร่างของคนเป็นคนเนื้อเต็ม อันดับแรก ขณะอาตมานอนตะแคงขวา ท่านนั่งอยู่ข้างหลัง เห็นสองมือพนม การเห็นบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ใช่ทิพยญาณ ไม่ใช่ฌานสมาบัติ ขณะนั้นสมาทานภาวนาเล็กน้อยพอจิตเป็นสุข การเห็นท่านก็เหมือนเห็นคนธรรมดา มีสภาพปกติไม่ใช่เงา ก็สงสัย พลิกกายมานอนหงาย เจอหน้าท่านพอดี ถามท่านว่าท่านเป็นใคร ท่านบอก ผมคืออดีตพระยากาญจนบดินทร์ แต่ว่าเวลานี้เป็นพรหม ลืมถามไปว่าท่านเป็นพรหมชั้นไหน จึงเรียนถามท่านว่า ท่านเจ้าคุณ คำว่าท่านเจ้าคุณเขานิยมเรียกพระยาต่างๆว่าท่านเจ้าคุณ ถามว่าท่านเจ้าคุณเป็นพระยาตั้งแต่สมัยไหน ท่านบอกว่า ผมเป็นพระยาตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามพระยา ท่านก็รายงานต่อไปว่า ผมเป็นลูกชายของพระยากาญจนบุรี ก็เลยถามไปว่า พระยากาญจนบุรีเป็นพระยาสมัยไหน ท่านก็บอก พระยากาญจนบุรีเป็นนักรบ นักรัก นักแสวงหาโชคลาภ คือพระยากาญจนบุรีเนี่ยเป็นนายทหารสมัยพระเจ้าอินทรราชา พ่อพระเจ้าสามพระยา รับราชการตั้งแต่ตอนนั้นมา บรรดาศักดิ์ครั้งสุดท้ายหลังจากเป็นพระยาอื่นในนามนักรบมาแล้ว ก็เป็นพระยากาญจนบุรีปกครองกาญจนบุรี การที่ท่านพระยากาญจนบุรีปกครองกาญจนบุรีเนี่ย หนึ่ง กาญจนบุรีเป็นชายแดน ประการที่สอง ทางราชการในสมัยนั้นถือว่าเมืองกาญจนบุรีเป็นแหล่งสำคัญในการหาโชคลาภและทรัพย์สิน ท่านพระยากาญจนบุรีเนี่ยท่านแสวงหาโชคลาภ คือหาทอง ท่านเจ้าคุณกาญจนบดินทร์เล่าให้ฟังว่า คุณพ่อชอบหาทอง หาทรัพย์สินส่งราชการ เพราะเวลานั้นทางราชการต้องใช้ทรัพย์สินมาก จำต้องหาทรัพย์สินใต้ดินกัน ก็ลืมบอกไป บรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าเรื่องนี้เป็นให้เรื่องว่าทรัพย์สินใต้ดินเมืองกาญจนบุรี ก็เลยถามท่านเจ้าคุณกาญจนบดินทร์ว่า การหาทรัพย์สินเวลานั้นท่านหาที่ไหนบ้าง ท่านบอกว่า ในฐานะผมเป็นลูกชายคนที่สองของพระยากาญจนบุรี ได้ร่วมทำการหากับพ่อ ทางราชการมอบหมายให้หาแร่ทองกับแร่เงินส่งทางราชการ ถามท่านว่า ทางราชการมีกำหนดไหมว่าเดือนต้องส่งเท่าไหร่ ท่านตอบ เมืองกาญจนบุรีไม่ใช่เมืองเสียส่วยจึงไม่กำหนด กำหนดแต่ว่าได้เท่าไหร่ซื้อหมด จึงถามว่าการซื้อทองทางราชการเวลานั้นราคาเท่าไหร่ ท่านบอก ถ้าเป็นทองบริสุทธิ์จริงๆไม่มีสิ่งเจือปน ทองหนักบาทต่อเก้าบาท เรียกว่าทองเนื้อเก้า ถ้ามีสิ่งเจือปนเล็กน้อย เรียกทองเนื้อแปด ราคาบาทละแปดบาท ถ้าสิ่งเจือปนมากนิดหน่อย ก็ให้บาทละหกบาท เรียกทองเนื้อหก ท่านบอกว่าการรู้เรื่องเงินและทองในพื้นที่ แต่การรู้เรื่องแร่ รู้เรื่องวิชา ถามว่ามีไหม ท่านว่ามีทุกอย่าง แต่ของบางอย่างสมัยนั้นไม่เหมาะกับคนไทย คนไทยยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ ยังไม่มีความรู้เรื่องการถลุงแร่ประเภทนั้น ท่านบอกวิชาความรู้เรียนจากพ่อ ถามว่าพ่อของท่านเรียนมาจากไหน ท่านตอบว่า พ่อของท่านเรียนมาจากอาจารย์คง อาจารย์คงอยู่วัดไหน ท่านบอก อาจารย์คงเป็นพระลูกวัดวัดป่าเลไลเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี วัดป่าเลไลมีอาจารย์เก่งๆอยู่สามท่าน โดยเฉพาะอาจารย์คงเก่งทางด้านนี้มาก ถามท่านว่า วิธีดูพื้นดินทำยังไง การหาทองใช้วิธีอะไรบ้าง ท่านบอกว่า หนึ่ง ดูดินลักษณะของดินว่าจะมีแร่ประเภทไหนอยู่ ไม่ใช่เฉพาะทอง คือว่าดินอย่างนี้ต้องมีอย่างนั้น เวลาที่จะดูดินก็ต้องขุดลงไปสักประมาณหนึ่งคืบก่อน พอถึงดินเนื้อแท้ของพื้นที่จริงๆ เมื่อถึงดินแข็งก็นำขึ้นมาดู ก็พิสูจน์กันว่า ถ้าดินอย่างนี้จะมีทอง ลักษณะอย่างนี้จะมีแร่เงินธรรมชาติ แร่ทองธรรมชาติ อันนี้ไม่ใช่ของยาก ถ้ารู้ปริมาณ รู้กำลังดิน ก็จะทราบว่าความลึกของแร่ต่างๆจะอยู่ขนาดไหน นี่เป็นวิชาการของโบราณ ซึ่งยังไม่ได้เรียนจากฝรั่ง ต่อมาอีกวิธีหนึ่ง อาจารย์คงก็สอนเหมือนกัน ใช้วิธีหลับตาดูเรื่องนี้เรื่องใหญ่ นี่ก็แปลก ถ้าหลับตาดูใช้กำลังใจถาม อย่างนี้จะเห็นแร่เงินแร่ทอง แร่ต่างๆ ใต้พื้นดิน ใต้ภูเขาทั้งหมด จะรู้กำหนดว่ามีสีสันวรรณะเป็นยังไง ตื้นลึกหนาบางเป็นยังไง จะใช้อะไรได้บ้าง รู้หมด แต่ว่าวิธีที่หนึ่งและวิธีที่สองเนี่ยใช้กันตามปกติ แต่ยังไม่แน่ใจ เขายังไม่นิยมกันนัก ใช้แล้วก็ต้องใช้วิธีที่สาม ถามว่าวิธีที่สามคือวิธีแบบไหน ท่านตอบว่าต้องถามผีพรายประจำท้องถิ่น จะบอกได้ตรงไปตรงมาทั้งหมด ฉะนั้นในเรื่องโบราณต่างๆที่ว่ามีการพบผีพรายคุยกับผีพราย จึงถามได้ว่า ในเวลานี้คำว่าผีพรายหมดไปแล้วไม่มีใครนิยมเรียกกัน อยากจะถามว่าในสมัยปัจจุบันคำว่าผีพรายหมายถึงอะไร ท่านก็ตอบว่า ผีพรายประจำถิ่นนั้นเรียกว่าภุมมเทวดา จะว่ากันไปก็คือพระภูมิเจ้าที่นั่นเอง ภูมิเจ้าที่ย่อมรักษาถิ่นจำกัด ที่นี้ถึงที่โน้น จากที่นั้นถึงที่โน้น รวมความว่า ภายในเขตของท่านมีทรัพย์สินอะไรบ้าง อยู่ที่ไหน ปริมาณเท่าไหร่ ขุดลึกเท่าไหร่ ถึงชั้นดินไหน มีสีสันวรรณะเป็นอย่างไร จึงจะพบทองและเงิน ผีพรายประจำถิ่นหรือภูมิเทวดาต้องบอกชัด เวลาท่านบอกจริงๆ จะมีสภาพศีลด้วยอำนาจเทวานุภาพเห็นชัดในแผ่นดิน ไม่มีบัง วิธีที่สามนี้เป็นที่นิยมกันมาก ถามต่อไปว่าถ้าจะขุดจะอนุญาตไหม บางจุดท่านก็อนุญาต บางจุดไม่อนุญาต เพราะว่ายังไม่ถึงวาระต้องถึงกาลเวลาอันควร แต่ทั้งนี้ก็ต้องยอมรับนับถือเทวดา เพราะได้ทดลองมาแล้ว จุดใดที่มองเห็นชัดตามหลักวิธีการสามรายการนี้ เห็นหมด แต่ที่นี้ปรากฏว่าขุดแล้วไม่ได้ ขุดลึกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ เพราะอำนาจเทวานุภาพ เพราะฉะนั้นกล่าวว่าถ้าที่ใดท่านอนุญาตให้จะขุดได้ง่ายๆ และก็ขุดไม่ลึก การหาแร่เงินแร่ทองสมัยนั้น หาแค่แค่ผิวดิน ลึกลงไปมากเท่าไหร่ก็ได้มากขึ้น ปริมาณทองก็สูง ปริมาณเงินก็สูง ถามท่านว่าแร่เงินกับแร่ทองอยู่รวมกันไหม ท่านบอกว่าไม่ได้อยู่รวมกัน มันต้องคนละแห่งที่ของใครก็ที่ของใคร ภูมิเทวดาจะชี้ที่ให้ ก็เลยคิดว่าเวลานี้การหาเงินหาทองก็เป็นของดี อยากจะถามท่านว่า วิธีจะติดต่อกับภูมิเทวดาหรือผีพรายประจำท้องถิ่นต้องมีเครื่องสังเวยไหม ท่านบอกว่าเป็นของธรรมดา ต้องมีเครื่องสังเวย เครื่องสังเวยจะต้องใช้เป็นอะไร ท่านก็ยิ้ม ท่านบอกว่าหลักวิชานี้ไม่มีใครเขาบอกกัน เวลานี้ท่านเป็นพรหมน่าจะบอกได้ ท่านว่ายิ่งเป็นพรหมยิ่งหนักต้องรักษาระเบียบ ถามท่าน เวลานี้ถึงการสมควร ประเทศชาติต้องการทรัพย์สินมาก ชาติต้องการแร่เงินแร่ทอง แร่อย่างอื่น จะหาได้ไหมในเขตกาญจนบุรี ท่านยิ้มแล้วก็ตอบว่า ในเขตกาญจนบุรีมี ถ้าว่ากันจริงๆนะ เนื้อที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกาญจนบุรีเป็นทองและเงิน และแร่ต่างๆที่มีค่าสูงมาก ท่านพูดต่อมาอีกนิดหนึ่ง ในฐานะที่ผมก็เคยเป็นทหาร เคยรักษาเขตประเทศชาติมาแล้ว เอาชีวิตและเลือดเนื้อเข้าแลกเพื่อความคงอยู่ของชาติ ก็อยากจะเตือนพี่น้องชาวไทยทั้งหมดว่า จังหวัดกาญจนบุรีนี้อย่าให้ตกไปอยู่ในมือของใคร เพราะเป็นแหล่งทรัพย์สินต่างๆมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแห่งเดียวในเมืองไทยคือกาญจนบุรี ถ้าการเวลาถึง คำว่าการเวลาถึงหมายถึงว่า บุคคลผู้มีปฏิปทาอันสมควรที่พึงได้ทรัพย์สินเหล่านั้นขึ้นมา ถ้านำขึ้นมาเฉพาะในเขตจังหวัดเดียว ประเทศไทยจะเป็นมหาเศรษฐีของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีภูเขาลูกหนึ่ง ท่านไม่บอกชื่อ ไม่บอกสถานที่ สูงตระหง่านกว่าลูกอื่นทั้งหมด โดดเดี่ยวขึ้นไป และก็มีเทือกเขาทั้งซ้ายและขวาหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จากเขาลูกนั้นมาเป็นเทือกเขาข้างซ้ายที่จะเป็นคันกั้นน้ำ เขาลูกนี้มีแร่ธาตุวิเศษจริงๆ ทางด้านซ้ายมือไหลขึ้นไปทางเหนือ ไม่ใช่แร่เงินและแร่ทอง แต่เป็นแร่หลายอย่างในพื้นที่นั้น แล้วแร่ประเภทนี้สามารถจะนำมาผสมกันเป็นเงินคงคลังของชาติได้เป็นอย่างดี และมีปริมาณมากมหาศาล ถ้าได้ขุดเจาะจริงๆ ถ้าได้แร่นี้ขึ้นมา ต่อไปนักวิทยาศาสตร์ของไทยจะเก่งกล้าขึ้น สามารถทำได้หลายๆอย่างที่เราคาดคิดไม่ถึง แม้แต่การใช้รังสีต่างๆก็ทำได้เยอะ เรื่องเหล่านั้นคนถามไม่สนใจ คนสนใจว่าสามารถจะนำเป็นเงินคงคลังแท่ง เงินแท่งคงคลัง ก็ถามว่าเงินแท่งคงคลังหมายถึงอะไร ท่านยิ้มบอกว่าทองคำ เอาขึ้นมาผสมกัน แร่ในนั้นมีครบถ้วน ให้ผสมตามสูตรต่อไปนักวิทยาศาสตร์จะทำได้ แต่ว่าเวลานี้ยังทำไม่ค่อยจะได้ กาลเวลายังไม่สมควร นักวิทยาศาสตร์ทำได้ และในถ้ำนั่นแหละมีแร่อยู่ มันจะไหลขึ้นไป มีจุดหนึ่งเป็นธารน้ำไหล น้ำนั้นใส กระแสน้ำนี้ยังไม่ปรากฏต่อสายตาภายนอก จะไหลภายในเขา จะไหลเป็นน้ำซับซึมออกมา ตักเท่าไหร่ไม่หมด ขออย่างเดียว อย่าทำลายต้นน้ำลำธาร ต้นน้ำลำธารอยู่ในสายพม่า แต่ยังไม่ถึงพม่า ตรงจุดนั้นอย่าทำลาย เมื่อได้แร่ทั้งสามอย่างมาผสมกันแล้ว ท่านใช้คำว่าผสมกันแล้ว และใช้น้ำอันนี้ช่วย ทั้งสามอย่างนั้นจะกลายเป็นทองคำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อจะอ่อนไม่ผิดจากทองคำทั้งหลายทั้งหมด ถามว่าแร่ทั้งหมดนี้ถ้านำมาใช้จริงๆสักกี่ปีจึงจะหมด ท่านบอกว่านำขึ้นมาใช้จริง หนึ่งพัน ปีหมดรอบนี้แล้วก็ยังมีเป็นธรรมชาติของมันเกิดขึ้นเรื่อยๆ เวลานี้มีหลายชั้น นอกจากอยู่ในเขายังยาวลงไปถึงใต้ดินเยอะมาก ท่านย้ำว่าจงอย่าลืม นอกจากนำแร่นี้มาทำเป็นทองคำแล้ว ประโยชน์จากแร่อื่นๆบริเวณนี้มีปริมาณมากมายเหลือเกิน พูดอย่างคร่าวๆ ปริมาณของแร่ส่วนหนึ่งจะทำเหล็กเหนียว เหล็กแข็งได้ดี อีกส่วนของแร่จะใช้รังสีได้อย่างวิเศษ อีกส่วนหนึ่งจะทำอะไรก็ได้ ผมประมาณไม่ไหวเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ แต่ว่าผมเองมีนามว่าพระยากาญจนบดินทร์ เป็นผู้ค้นคว้าการมาของแหล่งทองคำ จึงสนใจเฉพาะทองคำ ถามท่านว่าสมัยของท่านเคยนำแร่นี้ขึ้นมาใช้ไหม ท่านบอกว่าบางส่วนนำมาครับ แต่ไม่ได้นำมาจากเขา ถามท่านว่าพื้นที่เชิงเขาและที่ราบจะมีไหม บอกว่ามี ถามว่าที่ตรงไหน ท่านก็ชี้จุดให้ เอาไม้ไปปักให้ดูเป็นสัญลักษณ์ ถ้าไม้อย่างนี้ปริมาณมาก อย่างนี้ปริมาณน้อย ทั้งนี้ต้องใช้วิธีการบวงสรวง ถามว่าจะขอพิธีกรรมได้ไหม ท่านบอกพิธีกรรมเป็นของไม่ยาก แต่ว่าสมาธิที่ทำใจใสสิ ก็ถามท่าน สมาธิทำใจใสสามารถเห็นผีเห็นเทวดาได้ จะเรียนจากใคร ท่านบอกเรียนจากอาจารย์คง วิชาเฉพาะของท่านจริงๆก็คือสมาธิธรรมดา แต่ว่ามีบทคาถาเป็นบทภาวนาเชิญเทวดา จะได้เชิญภูตผีพรายประจำถิ่น การบวงสรวงเชิญเทวดามายากไหม ท่านบอกจิตใจของพวกกระผมก็ดี คุณพ่อก็ดี คนสมัยก่อนก็ดี มีความเคารพในพระพุทธศาสนามาก ถือเทวดาและพรหมมาก อัญเชิญจึงเป็นเรื่องของไม่ยาก เริ่มพิธีบวงสรวงปั๊บ ก็จะเห็นภูมิเทวดามายืนเรียงราย ท่านจะประกาศชื่อท่าน ประกาศเขตที่ท่านอารักขา จะประกาศทรัพย์สินเท่าที่มีทั้งหมด เวลาที่ท่านประกาศ ภาพทั้งหมดจะปรากฏชัด ถามในการอนุญาตหรือไม่อนุญาต ท่านจะบอกชัดด้วยความเมตตา ครับ การเมืองให้เขาบ้ากันไป ส่วนเราไปขุดทองกันดีกว่าเนอะ วันเสาร์ที่ปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ